ทำไมวิกฤตโควิด -19 ปีนี้หุ้นไทยถึงไม่ตกหนักเหมือนปีที่ผ่านมา
ประเทศไทยไม่อยู่ในแมปของพวกนักลงทุนพวกที่ต้องการ growth เพราะเขาคิดว่าประเทศไทย ไม่มี growth ถ้าประเทศมันล้มเหลวเนี่ย สิ่งที่จะ สูญเสียมากที่สุดก็คือเงินเพราะเงินเนี่ยมันเป็นกระดาษ มันเป็นกระดาษ แต่ถ้าคุณมีหุ้นซึ่งเป็นกิจการ ผลิตสินค้าขาย ถ้ามีเงินเฟ้อคุณก็เพิ่มราคาไปมันมีบริษัทกลุ่มหนึ่งที่เป็นไฮเทค ที่จะได้ประโยชน์จากวิกฤต ถ้าอันนี้ไม่มาก็เหนื่อยเอางี้สรุปแล้วก็ผมคิดว่าอย่าหวังมาก
วันนี้เราพูดคุยกันกับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจีน่าครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะเราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องนะคะอาจารย์ซึ่งแตกต่างจากการระบาดรอบก่อนๆนะคะรอบแรกแล้วก็รอบ2ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอีกอันนึงเลยก็คือว่าหุ้นไทยค่ะรอบแรกเนี่ยโอ้โหตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะแต่ตอนนั้นตลาดปรับฐานค่อนข้างรุนแรงแต่รอบนี้เนี่ยตัวเลขพีคไปหลายสิบเท่าตัวนะคะอาจารย์แต่ตลาดเนี่ยกลับไม่ได้ตอบรับอะไรเลยเผลอๆเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำไปอะไรคือสาเหตุที่ทำให้หุ้นไทยยังแข็งแกร่งได้อยู่แบบนี้คะอาจารย์คะ
ครับ ครับ เล่ารีแคปนิดหน่อยนะครับว่าจริงๆรอบแรกเนี่ยตอนประมาณกุมภาอะไรแถวๆนั้นนะที่เริ่มติดเริ่มอะไรกัน แล้วก็เริ่มระบาดไปทั่วโลกเนี่ย หุ้นไทยตกมาก็ไม่ต่ำกว่า 30% นะ 30-40% เลยนะบางช่วงแต่สั้นมาก หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นนะฮะหลังจากที่ตกใจขายกัน ก็ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างรวดเร็ว ปิดสิ้นปีไปเนี่ยลบลงไปสัก 8% นะ 8% แสดงว่าลบเหมือนกันนะแต่ลบไม่มากนะแต่รอบแรกเนี่ยทีแรกจริงๆลบเยอะเพราะตกใจ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังระบาดไป แต่พอหลังจากนั้น รู้ตัวขึ้นมาว่าจริงๆเมืองไทยก็ไม่หนักหนาเนี่ยใช่ไหมฮะก็ไม่ได้รุนแรงอะไรก็ปรับตัวขึ้น ต่างชาติก็เช่นเดียวกัน นะก็ปรับขึ้นไปอะไรไปแต่ต่างชาติจริงๆก็รุนแรงกันนะแต่เขาก็ปรับขึ้นนะ
ค่ะ
ผมว่าเหตุผลที่ หุ้นเนี่ยปรับขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาดูว่า วิกฤตรอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แก้ไขได้นะแก้ไขได้ solution มันมีแล้วก็จะดีขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่หุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้นเนี่ย เป็นเพราะตัวเขาเรียกว่า ภาพเล็กภาพเล็กนะ เพราะเขาเห็นแล้วว่าบริษัท พวกไฮเทคพวกดิจิตอลเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้ถูกกระทบ และดีขึ้น และพวกบริษัทพวกนี้ใหญ่พอจริงๆใหญ่ใหญ่กว่าของเดิมละ
ค่ะ ค่ะ
ปรับขึ้นมาใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่สนใจละเพราะว่าเขาลงทุนเนี่ยเขาลงทุนในหุ้นใช่ไหม ต่อให้เศรษฐกิจจะแย่ต่อให้อะไรต่างๆเนี่ยแต่คุณไม่ได้ซื้อเศรษฐกิจคุณซื้อหุ้นใช่ไหม
ค่ะ
และหุ้นตัวพวกนี้มันหุ้นดีหุ้นที่ กำไรจะเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้น ไอ้นี่คือ fundamental ของตัวธุรกิจจริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็ซื้อซื้อซื้อก็ขึ้นไป ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆไอ้นั่นมันครับงานนี้กลายเป็นว่าเขารู้ว่าวิกฤตมี แต่หนทางข้างหน้าคงแก้ได้
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าบริษัทใหม่ๆจริงๆก็คือบริษัทที่อยู่ในตลาดมันมีบริษัทกลุ่มหนึ่งที่เป็นไฮเทค ที่จะได้ประโยชน์จากวิกฤต ก็เลยมาซื้อหุ้นซื้อหุ้นก็เลยขึ้นไปเมืองไทยก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าเมืองไทยไม่มี new business นะ ก็มีโอเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาก็ดูว่า ในที่สุด ปีที่แล้วนะเราก็ไม่หนักหนาอะไรนะเราก็อาจจะกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะหลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์บริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยก็จะกลับมาที่เก่าได้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นมา แล้วว่าที่จริงเนี่ยถามว่าเป็นยังไง บริษัทใหญ่ๆประเทศไทยก็ไม่ได้เดือดร้อนมากนะก็กำไรก็ลดลงไปพอสมควรนั่นแหละ ใช่ไหมแต่ว่าพร้อมที่จะกลับมาได้เพราะว่าลูกค้าก็ยังอยู่อย่างเดิมใช่ไหมเต็มสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
อืม
บริษัทใหญ่ๆทุกบริษัทยังเหมือนเดิม ยังมีความต้องการใช้อะไรต่างๆเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาก็บอกเขาไม่มันต้องขายจะมาขายทำไมคนที่ขายเป็นรอบแรกก็เจ๊งไปแล้วตอนที่มันลดลงมา
อืม ค่ะ
30-40% คนที่เข้ามาตอนรอบนั้นก็กำไรไปแล้วแล้วก็เขาก็บอกว่าที่เขาซื้อราคาขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่แพงเกินไปใช่ไหมไม่แพงเกินไปเพราะว่า PE ก็ไม่สูง ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รอบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นรอบซึ่งแบบว่าทั่วโลกเนี่ยปรากฏว่ามีเงินอัดฉีดเข้ามาเยอะมาก เงินอัดฉีดในเมืองนอกก็มีการแจกเงินสารพัดเลย มันแจกเงินที่อเมริกานี่มากซะจนกระทั่งเขาบอกว่าไม่รู้เอาไปใช้อะไรเอามาเล่นหุ้น ไปดูเลยครับไป survey ที่อเมริกา นักลงทุนรายย่อยแห่กันเข้ามาตลาดเต็มไปหมด นี่คือนักลงทุนใหม่ๆทั้งนั้น
ค่ะ
นักลงทุนใหม่ๆที่อยู่ๆก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งและอยู่ๆก็มีเวลาอยู่ที่ว่าบ้านและอยู่ๆก็สามารถจะเทรดหุ้น
ค่ะ
ที่ไม่เสียเปรียบรายใหญ่เลยเพราะว่าค่าเทรดฟรี ค่าคอมมิชชั่นฟรีและทุกอย่างกดที่บ้าน1,000 เหรียญก็ซื้อได้แล้วไอ้1,000 เหรียญนี่ก็คือเอามาจากที่รัฐบาลแจก มีความสุขมากแล้วก็ไปเฮฮากันใน เขาเรียกว่าเว็บไซต์จะมาไม่จำเป็นต้องไป
ค่ะ อืม
ก็เห็นไหมว่าทั้งเม็ดเงินที่โถมเข้ามาเยอะแยะทั้งไอ้ตัวหุ้นที่ยังดีอยู่ดีขึ้นด้วยจะมา
อืม
อะไรต่างๆเขาก็ไม่มีเห็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นจะต้องลง <laughs> ใช่ไหม
อืม
และในที่สุดมันก็จะจบไปใช่ไหมมันก็จบไป
อา
นี่คือต่างประเทศ
อืม
กลับมาที่ประเทศไทยคำถามก็คือว่าเอ๊ะแต่ว่าปีนี้มันแย่ลงนะทำไมเราหุ้นดีขึ้น ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเราโตขึ้นมา
ค่ะ
10% ละเกือบ 10% ปีก่อนขาดทุนไป 8% ปีนี้ แค่ครึ่งปีกำไรมาแล้ว 10% แปลว่าเรากลับมาเท่าเดิมแล้ว ก่อนโควิด <laughs> นะเอากันตรงๆอย่างนี้นะกลับมาแล้วเท่าเดิม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆก็ถามว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยทำไมราคาหุ้นมันจะเกินจะต่อไปได้อีก ก็เหตุผลแบบเดียวกันคนไทยก็เงินเยอะผมมีลูกหลานมีเพื่อนลูกอะนะเขาก็เนี่ยเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเป็นนักบินพวกนี้ก็มีสตังค์นะที่บ้านก็มีสตังค์
อืม
ตกงานนะตกงาน
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ชดเชยอะไรมากมายแต่ที่บ้านมีสตังค์แล้วก็ว่างอยู่เขาก็บอกว่าเฮ้ย หาวิธีหาเงินตอนว่างๆตอนไม่มีอะไรทำตรงนี้ก็เอามาเล่นหุ้น
มาลงทุน
มาลงทุนเขาก็มาเล่นกันใหญ่เลย
อืม ค่ะ
เอาไม่ใช่แค่หุ้นพวกคริปโตอะไรขึ้นกันหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็เลยไม่รู้จะลงยังไงเพราะมันมีคนเข้าเม็ดเงินเข้ามามากขึ้นมากขึ้น
Crypto ค่ะ อืม
หุ้นมันก็ยังมีเท่าเดิมใช่ไหมแล้วเขาก็คิดว่าอันนี้เป็นวิธีการหาเงินอย่างหนึ่งง่ายๆในยามที่
ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรทำว่างๆอยู่นะและอุปกรณ์ต่างๆพร้อมบางทีคนบอกว่าเอ้ยมันก็คงไม่ได้ไปมากมายก็บอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือในการขยายผลใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมใช้พวก block trade บ้าง margin บ้างถ้าต่างประเทศยิ่งหนักใช้ option ซึ่งสามารถขยายผลต่อให้หุ้นคุณขึ้น
ค่ะ
10% 5% เนี่ย
อืม
คุณขยายผล10เท่าได้10เท่าได้ 100% แต่เล่นหุ้นปั๊บเดียวได้ 100% ที่เมืองนอกมีใช่ไหม GameStop มี MGA มีโรงหนังหุ้นโรงหนังที่กำลังจะเจ๊งที่กำลังบอกว่าไม่มีใครเข้าโรงหนังแต่เขาไม่สนใจ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เขาก็ล่ากันไปเพราะบอกอนาคตมันเห็นอยู่แล้วว่ามันจะต้องกลับมาใช่ไหมก็เล่นกันใหญ่นี่เป็นสถานการณ์ที่ผมดูว่าถึงแม้บ้านเราเนี่ยจะเลวร้ายลง
ค่ะ นั่นหมายความว่า อืม
แต่ทุกคนรู้ว่ายังไงก็ต้องจบ ช้านิดช้าหน่อยต้องจบใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนนะแล้วก็เล่นเฉพาะตัว
อืม ค่ะ อา
เล่นเฉพาะตัวก็ช่วยขึ้นอัดอัดอัดขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ อืม
หุ้นใหญ่ๆเขาก็ยังพอทนอยู่เพราะว่า ไอ้สถาบันต่างๆเขาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยมันก็ไม่ขึ้นนะ
อืม
สมัยวิกฤตครั้งก่อนๆนี่ดอกเบี้ยขึ้นกระฉูดเลยใช่ไหม
ค่ะ
จากคุณได้ถ้ามีเงินคุณก็ไปฝากเงินตอนนี้คุณมีเงินออกมามันก็ไม่ได้ผลตอบแทนอะไร
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยนี่เป็นเหตุผลที่ผมดูว่าทำไมแม้ก็ว่าจะเกิดวิกฤตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สำหรับคนไทยทั่วๆไปแต่นี่เป็นสถานการณ์ชั่วคราวนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ต่อให้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะ 6,000 7,000 อะไรถึงหมื่นน่ะ
ค่ะ
คือคนก็ไม่แคร์ละเพราะคนบอกว่าเดี๋ยววัคซีนจะมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวบ้านเราก็จะเริ่มลดลงแบบที่เกิดกับประเทศตะวันตกอเมริกาครั้งหนึ่งเขาก็รุนแรงแบบนี้แล้วเขาก็ลดลงเพราะว่าฉีดวัคซีนกันทั่วถึงนะ
ค่ะ คือตอนนี้คนมองข้ามช็อตไปแล้ว
ก็ ข้ามช็อต
แต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ
สิ่งที่แตกต่างจากรอบแรกค่ะอาจารย์คือรอบแรกเนี่ยตลาดมันมีการปรับฐานลงมาเยอะไง
อืม ครับครับอืม
ที่อาจารย์บอกว่า 30% ที่ลงมามันทำให้มันมีโอกาสในการทำกำไรที่แบบเราเห็นว่าโอเคมันสมเหตุสมผล
อ่า ใช่ ครับครับ
รวมไปถึงว่ามันมีบางกิจการที่ได้ประโยชน์จากรอบที่แล้วจริงๆยกตัวอย่างเช่น
อ่า
ขายแกดเจิตโอ้ขายดีเชียวอะไรก็ตามที่แบบ
อืมอ่า อ่า
work from home อะไรอย่างเงี้ยคือหุ้นพวกนี้มันก็ปรับตัวกันขึ้นมาเยอะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
แต่ว่าณรอบเนี้ยค่ะอาจารย์หุ้นมันกลับมาที่เดิมแล้วอะแล้วการที่เราบอกว่าโอเคเข้ามาเดี๋ยวมันคงจะกลับมาแต่อาจารย์ที่เราเคยคุยกันนะคะอาจารย์ก็บอกว่าการกลับมาหลังวิกฤตโควิดจริงๆรอบเนี้ย
ใช่ ครับอืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
กิจการในเมืองไทยอ่ะจะหาการเติบโตมันหายากมากเลยนะ
อืม ใช่ใช่
มันรันเวย์มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นอ่ะมันดูทื่อๆอ่ะ
ใช่ใช่อ่าอ่าใช่
คนที่จะเอาเงินมาวางในการลงทุนรอบนี้แล้วไปต่อใน
อ่า
อนาคตข้างหน้าอาจารย์มองยังไงมันจะมียังมีกลุ่มไหนที่มันยังได้ประโยชน์อยู่คะ
ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะเป็นปัญหาว่าตอนนี้มันก็กลับมาเท่าเดิมแล้วจะมาหลายบริษัทก็กลับมา
อืม
หลายเท่าของเท่าเดิมด้วย <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ที่ได้ประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แต่พวกนี้ก็ไม่ยั่งยืนพอได้ประโยชน์
อืม
พอวิกฤตหมดไป ซาลงชะลอลงหรืออีกปีหนึ่งคุณก็หยุดโตละเพราะว่าวิกฤตมันหมดแล้วเนี่ยหมายความว่าเรื่องโรคเรื่องรามันหายไป
ค่ะ อืม อืม
ทีนี้มันจะต้องเติบโตด้วยอะไร ด้วยพื้นฐานละใช่ไหมด้วยรายได้ของคนที่มากขึ้นที่จะไปซื้อของซื้ออะไรเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
จะมาคนรุ่นใหม่ๆอะไรต่างๆ แล้วก็บริโภคสิ่งใหม่ๆต่างๆมันไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่ว่าเราแล้วในเมืองไทยเนี่ยคนจะใช้จ่ายอะไรเพิ่มตรงไหนแล้วเขาจะมีเงินไหม ตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่ว่า หุ้นไทยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าห่วงว่ามันไม่มี growth story
ค่ะ
ตอนนี้คนไทยก็เล่นกันเองแต่ขากลับมาเนี่ยขากลับมา
อืม
คนก็หวังกันตลอดว่าเมื่อไหร่ต่างชาติจะกลับมาซื้อหุ้นล่ะ จริงๆต่างชาติก็ขายหุ้นไทยมา5-6
อืม
ปีแล้ว ขายมาตลอด 6-7 ปีแล้วนะขายมาตลอดเป็นแสนแสนล้านไม่รู้กี่แสนล้านละ แต่คนไทยก็รับ ใช่ไหมแล้วเราหวังไหมว่าเมื่อทุกอย่างสงบลงต่างชาติจะกลับมาซื้อหุ้น
อืม
อันเนี้ยผมตั้งคำถามใหญ่มากเพราะผมสังเกตมานานแล้วผมมีเพื่อนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยสมัยก่อน ไม่มีอยู่ในหัวเลยประเทศไทยไม่อยู่ในแมปของพวกนักลงทุนพวกที่ต้องการ growth เพราะเขาคิดว่าประเทศไทย ไม่มี growth น้อยลงไปเยอะเหตุผลก็ชัดเจนอะระบบเราไม่พร้อมคนแก่ตัวทุกอย่างมันติดขัดหมด ใช่ไหมมันไม่รู้ไปยังไงนะเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ว่า พอเราดีดขึ้นมารอบนี้ ปุ๊บเนี่ยเท่าเดิมแล้วเนี่ยแต่ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณจะเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน ในระยะยาวเนี่ยคุณต้องมี growth มี story growth จริงๆมันขึ้นอยู่กับ บางทีบอกไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกคุณแค่มีลูกเยอะๆมีเด็กเยอะๆมันก็ growth แล้วคุณไปประเทศที่เขากำลังยังเติบโตด้วยจำนวนประชากรมันก็
อืม
growth แต่ตรงเนี้ยประเทศไทยล่ะบอกกำลังจะ นิ่งละเผลอๆจะเริ่มลดลงละ
ค่ะ
และจริงๆก็คนแก่ตัวก็หายไปด้วยคือคนแก่ตัวยังไงก็ใช้จ่ายของน้อยลงอะไรลงใช่ไหมใช้เงินน้อยลงจริงๆเขาก็ใช้มากไม่ได้เพราะไม่มีเงินใช่ไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เพราะการจะ growth ด้วยจำนวนคนเนี่ยสำหรับการจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยซึ่งหลายประเทศเขาเป็นอินเดียอย่างเงี้ยเขาก็ยังเคยเติบโตรอบบ้านเราเติบโตเวียดนามก็ยังเติบโตอินโดนีเซียคนก็ต้องเพิ่มเยอะแยะไปหมด แต่มาเวียดจริงมาเลเซียคนเพิ่มเยอะแยะพวกเนี้ยเพราะเขาเป็นมุสลิมเขาไม่ได้อะไรคุมอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีตรงนี้เราไม่มี growth ตรงนี้ให้เล่น
ค่ะ
growth อีกอันหนึ่งคือ productivity growth คุณต้องพัฒนาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ value add เยอะๆใช่ไหมก็คือคุณต้องมี high tech ขึ้นอะไรขึ้นเก่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เองก็กลายเป็นว่า ยังไม่เห็
ค่ะ
นเพราะว่า คือ พูดง่ายว่าพวกเทคโนโลยีพวกเนี้ยจริงๆแล้วบ้านเรายังไม่ develop พอที่จะแบบเราจะทำเป็นแบบออกยี่ห้อไทยๆเอาไปขายแข่งทั่วโลกอะไรต่างๆไม่เหมือนเกาหลีซึ่งเขาทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ทำยังไงเราก็เป็นรับจ้างทำ ต่อไปแต่ว่ารับจ้างทำด้วยจำนวนคนที่น้อยลงแล้วก็ค่าแรงเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าต่างชาติเขาก็ไม่อยากลงทุนถูกไหมเพราะว่าเขามีที่ที่มันถูกกว่านี้ คุณภาพดีกว่านี้แล้วก็คนเยอะกว่านี้ค่าแรงไม่ค่อยเพิ่มเพราะว่าคนเพิ่มขึ้นเพิ่ม เขาก็ไป ผมถึงบอกเขาบายพาสไปเวียดนามไปอินโดอะไรใช่ไหมบายพาสไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าของใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็น OEM ของใหม่ๆเนี่ยไม่มาเมืองไทยที่จริงเขาคนมาเมืองไทยแล้วก็เอาของเก่าๆเช่นพวก
ค่ะ
low-tech หน่อยพวกรองเท้าพวกเสื้อผ้าหรือพวก อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดา
อืม
ไปให้ประเทศพวกอินเดียพวกเวียดนามพวก บังกลาเทศแต่มันไม่ใช่รอบนี้มันกลายเป็นว่าเขาไม่เอามาให้เราเลยเขาไปทางนู้นเพราะทางนู้น
ค่ะ
ได้เปรียบ เราก็คุยบอกโอ้โหเขาเรียกว่าดัชนีใช่ไหมดัชนีการน่าลงทุนอะไรของไทยดีกว่าดีกว่า
อืม
แต่ดัชนีพวกเนี้ย มันไปตายที่ว่าเขาไม่มาหรอกเพราะว่าดัชนีพวกนี้มันไปพูดว่าคุณบริหารอะไรได้ยังไงถนนหนทางคุณดีแค่ไหนน้ำไฟคุณพร้อมแค่ไหน มันก็เป็นปัจจัยที่ดี
ค่ะ
แต่ว่า decisive factor เนี่ยนะที่เขาจะตัดสินใจไป
มันไม่ใช่เรื่องนั้น
มันไม่ใช่เรื่องนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าค่าแรงคุณแบบนี้เนี่ยไอ้นั่นเขาก็พอได้นะไฟจะดับนิดหน่อยเขายอมทน
ค่ะ
ใช่ไหมค่าคนงานเขาเยอะเขาระดมทีเดียวมากันเป็นแบบอะไรต่างๆของบ้านเราเนี่ยหาคนงานก็ลำบากนะขนาดนี้บางทีก็ยังหาลำบาก
ค่ะ อืม
เพราะไอ้คนที่ตกงานบ้านเราตอนเนี้ยคือเขาไม่ไปทำหรอกไอ้งานพวกนั้นใช่ไหมงานโรงงานอะไรเขาก็ไม่ทำอยู่ดีใช่ไหมเพราะนั้นมันไม่ได้ไง
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากว่าเราจะโตยังไงเราจะขายอะไรและผมเชื่อมั่นว่าคุณอย่าไปรอต่างชาติโอกาสที่จะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมว่าน้อย
อา อา
นับวันถ้าคุณขึ้นไปขึ้นไปเขาก็ขายขายขายนะอันนี้เป็นอะไรที่เรื่องใหญ่มาก
อืม ค่ะ อืม
วันหนึ่งถ้าเรารับไม่ไหว
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้ที่เราหุ้นเรายังไม่ตก5 6 7 ปีแล้วนะหุ้นเราไม่ไปไหนเนี่ย อันนี้อยู่ได้เพราะคนไทยเอาเงินเข้ามาถมไปเรื่อยๆถ้าคนไทยไม่มีเงินนี่นะป่านนี้หุ้นเรา เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเพราะต่างชาติเขาขายเยอะมาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะอืมอืม
เนี่ย
ใช่
ถ้าอันนี้ไม่มาก็เหนื่อยเอางี้สรุปแล้วว่าผมคิดว่าอย่าหวังมาก
อา แต่อาจารย์ก็บอกเองว่า อาจารย์ยังรออยู่ยังรอเฮือกสุดท้ายลมหายใจเฮือกสุดท้ายของไทยอยู่ อาจารย์รออะไรแล้วมองความหวังที่บอกว่าโอเค
ผม
growth engine ระยะยาวมันอาจจะ
ใช่ ใช่ใช่
ยังมันจะหายไปแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะยังมีความหวังเล็กๆซ่อนตัวอยู่มันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเป็นเฮือกสุดท้ายเนี่ย
ก็คืออย่างนี้ประเด็นแรกก่อนเลยว่า ถ้าคุณจะขายหุ้นตอนเนี้ยผมก็นึกไม่ออกว่าผมจะเอาเงินไปไว้ไหน ก็ต้องเป็นเงินสด
อืม
คุณบอกว่าก็ขนไปลงทุนต่างประเทศมันไม่ไหวหรอกเงินขนาดนี้ไปต่างประเทศหมดเราก็อายุเยอะแล้วเราต้องอยู่ประเทศไทยเราต้องใช้เงินประเทศไทย ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยลูกหลานก็เดือดร้อนเลยอยู่ต่างประเทศนี่วุ่นวายมากเราก็อยู่เฉพาะก้อนหนึ่ง มันไม่รู้ไปไหนใช่ไหมมันไม่รู้จะไปลงอะไรคุณจะไปซื้อ property ก็แพงทุกอย่างก็แพงหมด
อืม
และการถือเงินสดเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะผมบอกตรงๆโดยเฉพาะคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยต้องระวังเพราะว่าถ้าประเทศมันล้มเหลวเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่จะ สูญเสียมากที่สุดก็คือเงินเพราะเงินเนี่ยมันเป็นกระดาษ มันเป็นกระดาษถ้าเราไปดูประเทศที่ล้มเหลวมากๆเนี่ยค่าเงินเฟ้อมันเป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์เวเนซุเอลาประเทศที่ใน ละตินอเมริกาสมัยก่อนอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นประสบการณ์บอกเราว่า ถ้าคุณถือแต่เงินสดเนี่ยคุณตาย นะเงินล้านอาจจะเหลือเงินเป็นหมื่นเป็นร้อย
อืม
เป็นกระดาษไม่มีค่าแต่ถ้าคุณมีหุ้นซึ่งเป็นกิจการ
ค่ะ อืม
ผลิตสินค้าขาย ถ้ามีเงินเฟ้อคุณก็เพิ่มราคาไปก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยชามละพัน ดอลลาร์อะไรก็ว่าไปมันก็ยังขายได้มันก็ยังไม่ การเสียหายของมันยังน้อยกว่าการถือเงิน
อืม
ซึ่งมันหายไปเยอะมากมันเป็นกระดาษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา ก็ไม่อยากมากทีนี้ถามว่าผมรออะไรผมก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยประเทศไทยเนี่ยเราเคย 1,800 จุด ใช่ไหมตอนนี้มันก็เกิดวิกฤตเกิดนั่นเกิดนี้คนก็ขายหุ้นกันอะไรกันใช่ไหมก็คือว่า ราคาจริงๆ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยถ้าดูกำไรดูอะไรต่างๆมันไม่ได้แพงนะ มันไม่ได้แพงหรอกมันก็ปกติ ใช่ไหมเทียบกับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ถือบริษัทพวกนี้ไว้ถือบริษัทพวกนี้ยังไงมันก็มีปันผลมีอะไรจ่ายให้เราต่างๆ ก็ถือไว้ก่อน
ค่ะ อา
และผมหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์แสงสว่างปลายอุโมงค์คืออะไร เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวจะกลับมาแล้วนะเรื่องของโควิดเริ่มจัดการได้แล้วเริ่มฉีดวัคซีนเยอะเริ่มอะไรต่างๆถึงวันนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอาละประเทศไทยผ่านพ้น
ค่ะ
พอผ่านพ้นตอนเนี้ยมันจะเริ่มมีคนที่บอกว่าเอ้ยอย่างนี้ต้องลงทุนหุ้นละเพราะเดี๋ยวหุ้นมันจะกลับมา
อืม อืม
กำไรหุ้นมันจะดีขึ้นอะไรต่างๆกลับมาเท่าเดิมแล้วก็จะไปได้ต่อได้อีกหน่อยใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะต้องกลับมาอย่างแรงนะผมคิดนะต้องมีวันหนึ่งแหละที่หุ้นกลับมาแรงเลยเพราะว่า
อืม
คนคิดว่าทุกอย่างไปได้แล้วจะกลับมาเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
คำว่าเหมือนเดิมเนี่ย
อา
เราก็คิดว่าถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวหุ้นมันก็ขึ้นเองอะ
อ๋อ
ถ้าขึ้นตอนนั้นแล้วเราคิดว่ามันขึ้นมาเยอะมากพอเราก็อาจจะเริ่มทยอยขายอะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเฮ้ย
อืม
นี่ไงประเทศไทยหลุดพ้นไปได้แล้วไงหยุดพ้นกับดักอะไรต่างๆสารพัดสามารถที่จะแบบว่า ปรับตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถปรับปรุงอะไรต่างๆที่เราบอกว่ามันทำให้ไม่มีอนาคตเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าถึงวันนั้นมันก็จะไปต่อได้แต่ผมยังคิดว่าด้วยดัชนีหุ้นขนาดนี้บริษัทที่เราถือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ยังพอได้อะไรต่างๆยังไงมันก็อยู่ไม่มีความเสี่ยงที่จะเจ๊ง แล้วก็ถือต่อไป
ค่ะอืม
รอบนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ แตกต่างกับรอบปี 40 เยอะมาก
อืม
ปี 40 เนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยแบงค์ทั้งหมดเนี่ยแบงค์ยักษ์ใหญ่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะตาย
ค่ะ
จริงๆนะขนาดนั้นนะแล้วถ้ามันตาย เป็นยังไงฮะหรือมันไม่ตายหรอกเพิ่มทุนมหาศาลเลยเนี่ยนะ หุ้นมันก็จะตกตายแบบไม่มีทาง เพราะฉะนั้นรอบนั้นอ่ะขายหุ้นทิ้งอ่ะถูกต้อง
อืม
ขายก็ขายก่อน นะ
อืม
แต่ว่ามันหุ้นมันถึงตกเยอะ
อืม
เพราะตัวบริษัทมันจะตายแต่รอบนี้ความเสี่ยงที่บริษัทใหญ่ๆจะตายเนี่ยไม่มี
ค่ะ อืม
บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศบริษัทสื่อสารถามว่ามันจะตายยังไงก็คนก็ยังใช้มือถือกันทั้งประเทศไม่ได้
ค่ะ
ใช้รถด้วย ยังมีกำไรมีอะไร บริษัทก่อสร้างใหญ่ไอ้วัสดุก่อสร้างใหญ่ๆบริษัทค้าปลีกใหญ่ๆมันตายได้ยังไง
อืม
แข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะเล็กๆอาจจะเจ๊งไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้อยู่ได้หมด
อืม
ผมก็บอกเอาต้องถือไปละรอไปเถอะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะหวังจะเล่นกรดหวังจะให้ต่างชาติเข้ามาก็ลำบากนะ
โอเคเพราะฉะนั้น
ต่างชาติจะกลับมานะตอนแรกนะแต่ว่าอาจจะไม่อยู่ทนจะขึ้นหุ้นขึ้นก็อาจจะขายอีกนะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
long term prospect ของเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นครับ
อืมอืม
ผมบอกว่าเนี่ยคือการรอก๊อกสุดท้าย
โอเค
รอก๊อกสุดท้าย
เพราะฉะนั้นระหว่างการรอตรงเนี้ยแสดงว่าอาจารย์ก็มองว่างั้นเอาอะไรที่ปลอดภัยไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่แตกต่างจากช่วงปี
ถูกต้อง
40 คือรายใหญ่ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็
ใช่ อืม
ยังไม่ได้มีความเสี่ยงเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเผลอๆแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่ารายเล็กมันทนไม่ไหวแล้วนะคะมันโดนไปหลายระลอกเกินไป
ใช่ อืม อ่า อืม
แต่อาจารย์บอกว่าการที่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะเกิดขึ้นก็คือคนเห็นแล้วว่าโอเควัคซีนมาเราเกิด
อืม
herd immunity นักท่องเที่ยวกำลังจะกลับมานะคะแต่ถามว่าณวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่า ถูกต้องครับ
คือตลาดกับเศรษฐกิจจริงอะค่ะอาจารย์มันดู
อ่า
ไม่ได้ไปด้วยกันอะเหมือนอย่างวันเนี้ยที่แบบโหทุกอย่างมันดูมืดมนมากแต่ตลาดไม่ลงเลยตลาดก็อยู่ที่แบบ 1,500 1,600 แบบนี้ตลอดนะคะ
ถูกต้อง อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ความสัมพันธ์ของดัชนีตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจจริงเนี่ยมัน
อ่า
คือมันตลาดหุ้นมันเป็น leading indicator ขนาดไหนอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเราต้องหนีออกก่อนให้ทันยังไง ก่อนที่แบบพอทุกอย่างมันเฉลยแล้ว ตลาดวายแล้วอาจารย์มองตรงนี้ยังไงคะ
ใช่ ก็ ผมเจคิดว่าตอนนี้ถือหุ้นไว้พื้นฐานก็พอรองรับของมันมันมีพื้นฐานพอรองรับได้
อืม
in the long run เนี่ยถ้าคุณถือราคานี้คุณก็บอกว่าเฮ้ยก็กินปันผลไปอะไรไปอะไรต่างๆมันมีกำไรมีอะไรอันนี้เป็นพื้นฐานเราใช่ไหม
อืม
ไอ้ส่วนที่ขึ้นไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกผมก็บอกไม่รู้จริงๆมันจะขึ้นยังไง
อืม
ผมก็คิดว่า 1,800 นะเอานะขอ 1,800 ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นตัวใหญ่ๆก็ขึ้นไปอะไรไปหุ้นที่เราถือซึ่งมันดีอยู่มันก็จะขึ้นไปตาม
อืม
แล้วตอนนั้นเราค่อยมาคิดดูอีกทีอาจจะเป็นก๊อกสุดท้ายอย่างที่ผมว่าหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็พูดง่ายๆว่ารอไปตอนนี้ต้องยอมรับอย่างนึงนะคุณทีน่าว่าเฮ้ยเม็ดเงินมันเยอะขนาดนี้นะใช่ไหมพื้นฐานมันอย่าไปพูดมาก
ค่ะ
ถ้ามันมาทีมันก็ไป แต่พื้นฐานตอนนี้เราพอรองรับได้หมายความว่าถ้ามันจะแย่ลงเราก็บอกก็ถือไปใช่ไหมคุณอยู่ประเทศไทยคุณจะไปหาทรัพย์สินอะไรที่มันจะบอกให้การันตีว่าคุณก็ยังมีกำไรมีอะไรใช่ไหมถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยเนี่ยคุณอยากจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรที่มันแบบดีกับเพื่อนและให้ผลตอบแทนดีมั่นคงอะไรต่างๆมันไม่มีทางหรอกที่แบบคุณจะไม่เอาเลยทรัพย์สินอะไรประเทศไทยก็ไม่เอามันทำไม่ได้มันต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาซึ่งผมก็คิดว่านาทีนี้ก็ถือหุ้นไว้ก่อนนะแล้วก็ถึงเวลาแล้วค่อยดูกันอีกทีนะครับ
อืม ค่ะ อืม อา อืมแสดงว่าอาจารย์หากิจการที่อย่างน้อยยังมี cushion ให้เรายก
มั่นคง อ่า
ยักมั่นคงมี cushion เรื่องปันผลบ้างอันเนี้ยอย่างน้อยๆ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ยังอุ่นใจถึงแม้ว่า
ใช่ ถูกต้อง
ในเชิง valuation ราคามันอาจจะไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อ่า อ่าไม่ได้ถูกใช่อ่าใช่มันก็เป็นอย่างนี้
แต่ถือรอได้
ใช่ใช่ถ้าคุณดู EP มันก็ยังพอได้ไง
อืม ค่ะ
EP ก็คือมีกำไรเมื่อเทียบกับ
อืม
มูลค่ามันเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะอืม
ถ้า 4% 5% เอาอย่างนี้ใช้ได้ก็คือ
อืม
PE 20 เท่าอะไรเงี้ยมันก็ยัง 20-30 เท่าก็ยังพอได้
โอเค
คล้ายๆอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าที่สำคัญคือต้องมั่นคง
ค่ะ
ไม่มีทางลดลงมีแต่ทางเพิ่มขึ้นตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นหลายกิจการก็เป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้มันแย่สุดแล้วใช่ไหมที่มันก็ค่อยๆขึ้นไปเลยไป อันนี้เป็น
ค่ะ
cushion ให้เรานะ
อืม
ก็รอจังหวะไป แล้วก็หวังว่าจะมีวันที่เรา
ค่ะ
enjoy อยู่ๆหุ้นก็วิ่งกันอุตลุดตอนนั้น ทุกคนแย่งกันเข้ามาซื้อหุ้นแล้วตอนนั้นเราค่อยคิดครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลานี้ผมดูกิจการใหญ่ๆบ้านเราก็ยังไม่มีความเสี่ยงที่จะถูก
อา
disrupt แม้กระทั่งพวก
อืม
retail พวกอะไรต่างๆมันก็ยังต้องใช้อยู่ต้องอะไรอยู่
ค่ะ
มันไม่เปลี่ยนภาพแม้ว่าจะมีแบบอีคอมเมิร์ซมากขึ้นอะไรขึ้นมันก็ไม่เปลี่ยนภาพตรงนี้นะยังอยู่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคแล้วเราก็รอดูกันไป
ครับ
1,800 จุดเมื่อไหร่เราอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวหรือมีปัจจัยอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศไทยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะวันนั้นยังไม่มีใครรู้
ใช่ใช่จะมาเพราะตอนนี้
ซึ่ง ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นเรา
มัน worse แล้วไงคุณทีน่ามัน worse แล้วไงนะมันน่าจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นบ้างจะมาไม่ใช่แบบ
ค่ะ ถูก อา
worse แล้ว worse อีกใช่ไหม
อา
เออครับ
คืออาจารย์ยังดูไม่ออกว่าอะไรที่จะเป็นทำให้แย่แล้วแล้วจะแย่ลงไปได้อีกมากกว่านี้มันอาจจะไม่มีคือใน force ที่เรา
ใช่ใช่ มันมีโอกาสน้อยลง โอกาสน้อยกว่าโอกาสน้อยกว่าถึงแม้เราทุกคนบอกว่าหมดหวังหมด
อืม ค่ะ เห็นภาพ
แต่อย่างนั้นนั่นแหละจะมาบ้านเราก็เคยผ่านวิกฤตแบบนี้มาหลายครั้งนะต้องยอมรับ ในที่สุดก็ฟื้นขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นภาพชัดเจนวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นิเวศน์เป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit